สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็อยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะกับทิพรสโอ้โหนะคะมาปักหมุดค่ะ ร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยที่จังหวัดนี้ให้อีกแล้วค่ะ แล้วตอนนี้คุณผู้ชมคะจะสังเกตเห็นได้เลยนะว่า บรรยากาศที่นี่นะคะ สวยงามมากๆ อยู่เป็นแพแบบนี้เลยคุณผู้ชมติดริมน้ำแบบนี้นะคะ เวลานั่งทานเนี่ยก็มองน้ำไปได้เลยค่ะ บรรยากาศวิวหลักล้านมากๆที่สำคัญค่ะ ร้านนี้เขาบอกว่านะคะ มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากๆค่ะ ชื่อร้านเขาก็คือแพปูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราแอบไปคุยกับพี่ๆในร้านเขาดีกว่าว่า มีเมนูอะไรเด็ดเมนูอะไรอร่อยกันบ้างตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะโอ้โห เดินชมรอบๆร้านแล้วต้องบอกว่า บรรยากาศสวยงามมากๆคุณผู้ชมค่ะใครที่อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศริมน้ำแบบนี้เลยดูวิวไปด้วยทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วยอร่อยเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เจ้าของร้านดีกว่าโอ้โห สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ปูครับปู
พี่ปูโอ้โห ตามชื่อร้านเลยนะคะแพปูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนั่นเองนะคะ พี่ปูคะบรรยากาศมันดีมากๆเลย location ดีมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วเวลาลูกค้ามาเนี่ยเยอะเยอะช่วงเวลาไหนคะลูกค้าเยอะเวลาไหนเอ่ย
เที่ยงอะครับ
ช่วงเที่ยงเนาะนะคะ
เที่ยง
ก็คือต้องจอดรถด้านบน
ครับ
แล้วก็เดินลงมาที่แพไททานิกตรงนี้ <laughs> นะคะ ซึ่งเขามีหลายเมนูนะคุณผู้ชมคะจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ เวลาคนมาทานส่วนใหญ่สั่งเมนูอะไรบ้างคะพี่ปูคะ
เป็นบะหมี่แห้งบะหมี่แห้งครับที่นี่อร่อยฮะ ส่วนมากก็เป็นแค่นี้แหละก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่ามันมีแต่ก๋วยเตี๋ยวไงครับ
อ่า แต่ว่านอกจากก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศหลักล้านมากนะคะ ก็จะมีบะหมี่แห้งเนาะคุณผู้ชมค่ะมีต้มยำก็มีใช่ไหมคะมีน้ำมีแห้งมีต้มยำเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมคะใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวชื่นชอบการทานบะหมี่ไม่อยากให้พลาดร้านนี้เลยนะคะพี่ปูคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ปกติแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เวลาลูกค้ามาทานก็จะสั่งบะหมี่แห้งเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ของเรานี่เป็นยังไง มีอะไรเด็ดบ้างลูกค้าถึงมาทานพี่ปูว่า
อืม
เจ้าของร้านหรือเปล่า
ใช่ใช่
เจ้าของร้านก็เด็ดนะคะบะหมี่ก็เด็ดนะคะ เดี๋ยวให้พี่ปูค่ะฝากหน่อยว่า เอ๊ะ ร้านแพปูเนี่ยบรรยากาศริมน้ำแบบนี้ เปิดปิดวันไหน หรือว่ามีแบบกี่โมงบ้างคะ
เปิด9:30ถึง6 โมงเย็นนะครับ สั่งทางแกร็บได้สั่งฟู้ดแพนด้าได้ครับ โอเคครับ
แล้วมีปิดวันไหนบ้างไหมคะหรือว่าเปิดทุกวันเลย
ก็แล้วแต่ฮะอยากหยุดก็หยุดครับ
ชอบมากนะคะอินดี้มากๆเลยนะคะพี่ปูอยากหยุดก็หยุดนะคะคุณผู้ชมค่ะเนาะนะคะด้านบนมีที่จอดรถนะใครจะมาก็คือจอดรถแล้วก็ลองเดินลงมาดูที่แพพี่ปูเนาะถ้าเกิดไม่หยุดก็พี่ปูก็อยู่นี่แหละนะคะ
ส่วนมากไม่ค่อยหยุดนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเปิดนั่นแหละไม่ค่อยหยุดถ้าหยุดก็เทศกาลนี่แหละ
1 กับ 16 16เหรอคะเทศกาล <laughs> ไม่ใช่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่ปูฝากเบอร์โทรดีกว่าเผื่อว่าแบบเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาชิมนะคะแล้วเอ๊ะโทรมาถามก่อนก็ได้เนาะว่าวันนี้ร้านเปิดหรือเปล่า
0824015256 ครับ
0824015256 ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะถ้าเกิดจะมานะคะก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆค่ะบรรยากาศริมน้ำหลักล้านวิวลมเย็นๆแบบนี้นะคะฝากไว้ด้วยปักหมุดให้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาชิมนะคะพี่ปูคะ พิกัดนะคะสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนเผื่อเพื่อนๆเนี่ยที่ชมคลิปแล้วมาไม่ถูกพี่ปูลองแบบบอกคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ ถนนอะไรก็ได้ค่ะ
ถนนพุทธบูชาครับ อำเภอเมืองฮะ ตำบลในเมืองครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ ก็มาทางแถวก็จุดใหญ่ๆก็คือเนี่ยวัด สะพานสุพรรณกัลยาฮะมาง่ายๆแล้วก็เลาะริมน้ำมาเดี๋ยวก็เห็นถึงมาทางเหนือครับเดี๋ยวก็เจอครับ ป้ายของเราบอกอยู่ครับ
นะคะก็มานะคะตามป้ายก็ได้เนาะแพปูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยวบรรยากาศลงแพแบบนี้ก็ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะจังหวัดพิษณุโลกมาปักหมุดร้านเด็ดร้านอร่อยร้านดังกับทิพรสให้แล้วนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ปูมากๆเลยนะคะ โอ้นะคะใครอยากมาเจอพี่ปูก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะวันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอยู่กันที่แพปูค่ะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะว่าบรรยากาศเป็นวิวหลักล้านมากๆเลยนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวริมน้ำแบบนี้เลยค่ะใครที่อยากจะมาชิมร้านนี้ปักหมุดความอร่อยไว้ให้แล้วนะคะกับทิพรสค่ะและแน่นอนวันนี้ค่ะเบลก็มี1เมนูนะคะมา ลองชิมกันด้วยเมนูนี้โหน่ากินมากๆดูหน้าตาเขาสิคุณผู้ชมคะอันนี้จะเป็นบะหมี่แห้งนะคะแล้วก็จะมีเกี๊ยวกรอบค่ะมีลูกชิ้นหมูค่ะมีหมูสับมีหมูยอแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะอันนี้นะคะก็เป็นหมูแดงนั่นเองนะคะเส้นบะหมี่ของเขาน่าอร่อยมากๆซึ่งพี่ปูนะคะบอกว่าตัวเนี้ยค่ะขายดีมากนะคะก็คือจะเป็นบะหมี่แห้งนั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญมีน้ำซุปเสิร์ฟมาให้แบบนี้ด้วยหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเบลจะมาขอเติมความอร่อยด้วยน้ำปลาทิพรสนะคะเป็นตัวนี้เลยค่ะเติมความอร่อยเติมความกลมกล่อมให้กับตัวบะหมี่แห้งของเราแบบนี้เลยนะคะซึ่งน้ำปลาทิพรสค่ะก็อยู่คู่ครัวไทยมายาวนานเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะคิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะใช้กันอยู่ด้วยนะคะขออนุญาตคลุกเคล้านิดนึงเขาจะปรุงมาให้แล้วนะคุณผู้ชมก็จะมีเป็นตัวพริกนะคะแล้วก็จะมีตัวถั่วด้วยนะคะหอมมากๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบทานตัวบะหมี่แห้งแบบนี้นะคะร้านนี้เหมาะมากๆเพราะว่าคุณจะได้ชมบรรยากาศสวยงามแบบนี้แล้วก็ทานบะหมี่ไปด้วยนะคะอร่อยแน่นอนกับร้านเด็ดจากพิษณุโลกค่ะที่พวกเราทิพรสมาแนะนำให้นะคะสำหรับใครที่อยากชิมก็แวะมาได้นะคะปักหมุดไว้ให้แล้วตอนนี้เดี๋ยวเบลขอตัวไปทานก่อนนะคุณผู้ชมค่ะกับชมวิวบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะเมื่อสักครู่นะคะก็ชิมก๋วยเตี๋ยวกันมาแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะพูดคุยกับพี่ปูมาแล้วนะคะใครที่อยากมาทานค่ะเป็นเมนูบะหมี่นะคะมีทั้งบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำบะหมี่ต้มยำอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็บรรยากาศค่ะวิวหลักล้านบนแพปูแบบนี้นะคะแวะมาได้เลยนะคะท่านไหนที่มาแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะวันนี้เขาจะเปิดหรือเปล่าก็โทรสอบถามให้ได้เลยนะคะเพราะว่าให้เบอร์ไปแล้วเนาะคุณผู้ชมค่ะท่านไหนสนใจอย่าลืมนะปักหมุดให้แล้วนะคะแล้วคลิปหน้าค่ะทิพรสของเราจะพาคุณผู้ชมไปปักหมุดความอร่อยเด็ดแบบนี้ที่ร้านไหนก็รอติดตามผ่านคลิปวิดีโอได้เลยนะคะวันนี้พวกเราขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวแพปูกันก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ทิพรส